ตัดออกกัน053มันสามารถเอาให้เนาะแต่มาตัดออก
ครับ
ให้ไปแต่450ว่าเลขเก้ามันสิมาว่าเลยเอาเลข3ออกเอาเลข4เข้ามาใส่อ่ะ
ครับผม
เน้นให้450 405มันแต่ศูนย์มันสิมามันบ่มามันมาเลข3คือเก่า
ครับ
เนี่ยน้องเบียว คิวตัวเพิ่นสองหวดแล้วเนาะ
ครับถือสองงวดแล้ว
เอาได้เอ้ยยมพอจักรจันทร์นั่นมันหาขุดได้อยู่บ่ บ้านนี่คือจะเอาไปหาขุดมันอยู่ในป่าบ่
กลับไปหาขุดนั่นล่ะปู่
มันอยู่ในป่าบ่
อยู่ในป่า
ภูเขาแถวบ้านแต่มาคือบ่มีว่ะ
ป่านี่ต้องเป็นป่าที่บ่มีน้ำซับน้ำซึมนี่ปู่เป็นดินล้วนๆดินทราย ดินทรายดินล้วนดิน ล้วนซุยอีหลีคุณเขาอยู่ได้จักจั่นล่ะนะ
มันพอได้อยู่หรอกครับว่า
เดี๋ยวนี้มันว่ายแล้วนะครับฝนตกดูบ่มีแล้ว
เวลาช่วงออกพรรษาแรงๆคนอาจจะสิไปหาว่า
ครับ มันสิมีเดือนพฤษภา มิถุนากรกฎาประมาณนี้ล่ะมันสิเริ่มมี
เดี๋ยวปีใหม่สิไปหาเด้อ
ครับ
สิไปหามาเพื่อปลุกเสกกับของหรอก
ปู่สิ <laughs> ปู่อยากได้ปู่สิไปหาจักรจันทร์
เพื่อ มันก็มีได้อยู่
ปู่เสือ
ถ้าเขาตามหาหลายอยู่
เอาถ้า
เครื่อง
ก็หลายกว่าป้าโคกเลย
มีดินล้วนดินซุยโคกที่บ่น้ำบ่ซับบ่ซึมบ่ปู
บ่เห็นคาบมันจังค่อยมี
เดี๋ยวนี้ตอนนี้มีแต่ดินปืน
บอกเขาว่า
เห็นคาบเห็นหยังน้ำต้นไม้ที่ปูคอยมี
คาบมันดูดแล้วคาบมันก็ของใหม่อยู่นี่
โอ้ยนั่นล่ะหา
นั่นล่ะนั่นล่ะหาโลดวัดปูเนี่ยเป็น
มัน
ดินแบบไหน
ดินทรายผสมดินนั่นแหละ
นั่นแล้วนั่นแล้วมันมีที่ปูน่ะ
เออนั่นล่ะมัน
มันเป็นต้นขึ้นอยู่บ่หรือมันเป็นยังไง
มัน
เป็นนอขึ้นคือ
นอเขามันนั่นล่ะสิปูให้เห็นน่ะ
ตามที่ผู้เห็นนั่นล่ะที่ปล่อยที่ออกไปน่ะผู้เป็นจังซั่นล่ะผู้ลองสังเกตลองเด้อ มันสิคือเห็ด
เออแล้วก็
คือเห็ดหนวดนี่ผู้
มันสิขึ้นเป็นน้อขึ้นเห็นตัว
เห็ดหนวดเห็ดหนวด
เห็ดหนวดเห็ดหนวด
อาจสิเคยเห็นอยู่แต่บ่รู้วิธีเอาแม่นล่ะ
ก็ขุดรถแล้วล่ะปู
ขุดเลย ขุดรอนั่น
แต่มันหลายเลย ข้ามันอยู่ในกอไม้เต็มเลยแล้วว่างั้น
โอ้ยมีเลยปูขันมีคาบมีเลย
โอ้ย
อ๋อ มันลงไปอยู่ในพื้นดินอยู่บ่นี่
ฮะ
มันถอดคาบแล้วมันออกไปอยู่ในพื้นดินบ่
แม่น
แมนครับ
โอ้นี่บ่ได้สังเกตเห็นแต่โยมเอาออกเห็นแต่น้องเดี๋ยวเพิ่นอัดขอบแล้วเพิ่นส่งเนาะ จักรจันทร์มันเป็นจังไดขุดเอาในดินนี่อยากรู้รายละเอียด
ในดินละผู้ เดี๋ยวนี้มันสิอยากเน่าแล้วล่ะมันฝนแรง
มันสิมีช่วงฝนบ่เล็งฝนบ่มีแม่นบ่
แม่นช่วงมิถุนากรกฎา
ในป่าสมานี่ขาบมันหลายสู่ต้นต้นละ3-4พุ่นเด้
ว้ายมีนั่นแหล้วปู่อยู่หันมีเลยดิน่ะ
ปูลองย่างหาปูสังเกตเด้อมันสิเป็นนอขึ้นมาจากขี้ดิน ลังพื้นที่สิบ่สีแดงนี่สิสีขาว คันเป็นสงสัยน้อยอย่างน้อยนี่ปูก็ขุดเบิ่งลองเบิ่ง
มันสิเป็นโตเลยแม่นบ่
ขุดลงไปมันก็สิเห็นโตมันแล้วปู
มันเป็นข้อ
นอมันนี่ขึ้นโผล่จากดิน
เดี๋ยวสังเกตเบิ่งกันมาก็บ่ค่อยเห็นบ่ค่อยได้จักเทื่อเนาะ บ่ฮู้รายละเอียดมันน่ะก็บ่เป็น แล้ววันหาบ่เห็นก็สิไปหาล่ะพี่นา เขาเรื่องของบ่เฮาหวังบ่ โอ้เสียดายส่งเลขให้โยมพ่อว่ามันออกแล้วหรือบ่ให้อัน053แม่
เออปู่
อัน053บ่ได้ส่งก็ให้แล้วว่ามันออกแล้วก็เลยให้ไปแต่405เนาะ
ครับว่าจังไหนก็ปู่
ว่าเลขเก่าที่ดาวเฮ็ดถือจุดที่มันตัดออกว่านั้นสิบ่มาเนาะ
โอ้เสียดายเนาะปู่เนาะ
เฮ็ดได้053เลย053กับ405บ่เห็นแต่มาส่ง405ไปให้
ครับ
แต่มาก็เล่นแต่450เอง
ได้ไปบ่านี่งวดนี่16 สิงหานี่
ได้แล้วนี่สองคู่
ได้ไปหาปู่ช่วยปู่หยังบ่ปู่ช่วยปู่อั่น
สามคู่ก็ถูก บ่ท่านได้สัมภาษณ์กันเลย
ครับ
นี่ มันมีสองคู่เด้อวันนี้ เลขสามตัวให้ไปสองชุดก่อน
ครับ
กับเลขเป็นไว้แล้วล่ะ107กับ127เท่านั้นแหละเลข
สามตัวมีตัวใดนะก็ปู่
107 127
11127บ่ปู่
127 107
107ครับ
127
127เอาแล้วปู่127เอาแล้ว
964
964
สามคู่นั่นแหละตัดเอาหางมัน
ตัดเอาหางมันนี่คือตัวบนแม่นบ่ปู่
ตัวบนนี่ตัดเอาหางมัน
27 27 07แล้วก็64ถูกต้องว่าปู่นี่
ถูกต้อง
นี่คือตัวบน
ก็คือวิ่ง ก็คือวิ่ง 7กับ9เด้อบน
วิ่ง7กับ9
แต่เน้นไปเลข7เน้นเลข7
เอาเลขวิ่งพี่น้อง วิ่งเจ็ด
จะเลขวิ่งมันขาดออกเลขวิ่งเขาทุกงวด
วิ่งเจ็ดวิ่งเก้า บานี้ตัวเน้นเนี่ยปูตัวเน้นบานี้
เน้นหางสองหางนี่เน้นซ้ำกันเลย07 0 07กับ27นี่
07กับ27ครับ
เน้นซ้ำ เลขล่างมันสิได้สี่คู่เด้อ เลขล่างมันได้75
ต่อไปเป็นล่างบ่ปูบานี่
75 73
ล่าง 75
73
73
71
71 74กับปู
71 71
71เพราะว่าเสียงโทรศัพท์ปูแตกๆ
กับ91เท่านั้นแหละ
71 91แม่นบ่ครับ เน้นล่างตัวใดปูบานี่
เน้นสิติดเจ็ดนะ
ฮะ
เน้นสิติดเลขเจ็ดอ่ะ
ติดเลข7คือ73 75 71บ่ที่สี่บ่ปู
นี่แหละเน้นพวกมันนี่ แต่บางทีก็75แล้วตัวเต็งมันเลย
ครับตัวเต็งคือ75เด้อพี่น้อง
เท่านั้นแหละโยมพอ
นี่คือแนวทางตัวเลขปู่เสือ
เดี๋ยว สิได้เลขลับปู่เสือว่าเขียนเลขลับปู่เสือว่าเห็นกันแล้ว
ครับเลขลับปู่เสืองวดวันที่16
เลขวิ่งกับเขาที่ห้อง
สิงหาคม 2566 ขอทวนก่อนปู่อย่าเพิ่มว่าง3ตัวมี127
ถูกแล้ว
107 964ถูกต้องว่าปู3ตัวนี่
ต้อง
ครับ บัดนี้2ตัวตัดหางเล่นคือ27 07เอาข้าน้อยคือบ่ได้เอา64บัดนี้
64เด้
เอา64นะพี่น้องเอาเพิ่มเติม64อยู่ในนี่เด้อ
เลขทูปมือวันศีลมันเลยเนี่ย850เด้อ
เลขทูป
เลขทูปวันมือเขาวันสาวันศีลมันหนึ่ง850
โอ้ทูปเอาเลขทูป850บ่ปู
ผู้ใดจะซื้อตัดซื้อก็ได้นี่
เอา850เนาะเลขทูป
เลขทูปมือวันพระนี่ละ
ครับ เอาทวนต่อบัดนี้ปูทวนต่อ2ตัวมี64 27กับ07นี่คือ2ตัวบนมันบ่ปู
ตัวบนสามคู่นั่น
เน้นไปที่เน้นไปที่27กับ07ถูกต้องบ่ปู
ต้องถูกต้อง
บาทนี้ เลขวิ่ง วิ่ง7 วิ่ง9 ถูกต้องว่าปูวิ่ง7วิ่ง9
7กับ 9 ตัวเด่น7
ตัวเด่นคือ7เด้อพี่น้องนี่7มาแห้งแล้วปูบาด ตัวเด่นคือ7นะครับ ต่อไปเป็นล่างนะครับ ล่างมี
สี่คู่
75 73 71 91ถูกต้องว่าปู่
ต้อง
เน้นหนักๆไปที่75กับ73บ่ปู่บัน
สองตัวนี่แหละ
ครับ
ตัวล่างตัวนั่นหนึ่งล่ะ
อยู่ทางท้ายอยู่ตัวท้ายนี่คือเลขธูปพี่น้องเลขธูป เลขธูป850ให้ตัดเด่นเอาเด้อแม่นบ่ปู่
ตัดเด่นเอา
ครับ
ตัดให้ดอกตัดเอาของ
ครับ
ขอเจริญพรโยมพ่อ มันหมานเด้อมันหมานคือลองเตะเด้อ
ครับผม
เลขคนบอกมันสิเข้ากันแน่เยอะคนนี้
ครับ
แล้วของโยมพ่อบ่ค่อยโซ่เท่าของน้องเต๋เด้อ
บ่มีบ่มีปู่ข้าน้อยบ่มีวิวแล้วล่ะ
ของน้องเต๋โซ่สู้อันนี้ได้
ครับผมครับ
ออกก็ได้เห็นหมดได้ของคนน่ะเบิ่งตลอดเนาะ
ครับผม
ในตลอดได้เลย
ครับกราบขอบพระคุณปู่หลายๆครับ
อาจารย์ได้เข้ามาเบิ่งหมดทุกอาจารย์ได้น่ะของน้องเต๋
ครับผม
ขอเจริญพรโยมพ่อ
ครับกราบนมัสการครับปู่ครับ
มันหมานมันหมานรวย
สาธุสาธุ